สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิวและแนะนำการปลูกต้นฟิโลเดนดรอนพาไรโซ ก็จะเป็นไม้ประดับใบด่างที่ มีความสวยอีกหนึ่งชนิดค่ะ เรียกว่าเลี้ยงง่ายและโตเร็วมากๆเลยค่ะ ต้นนี้เริ่มแรกเดิมทีเราก็ได้มาเป็นไม้วางข้อค่ะ ระยะเวลาที่เราใช้ปลูกมาแล้วก็ประมาณ 5 เดือนค่ะ ดูลักษณะใบค่ะ ลักษณะใบก็จะมีความกว้างแล้วก็ความยาวที่ยาวมากๆเลยค่ะ ส่วนความกว้างของใบก็กว้างสูงสุดถึง 20 เซนติเมตรแล้วค่ะ ส่วนความยาวของใบก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรแล้วค่ะ ใบค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ยาวมากๆเลยค่ะ ยิ่งได้รับน้ำฝนใบก็จะยิ่งแผ่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อใบใหม่ออกมาใบเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วเมื่อใบเริ่มแก่ตัวลง ใบเขาก็จะกัดสีแบบใบด่างใบลายขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นใบอ่อนค่ะ ใบอ่อนก็เริ่มที่จะกัด ความด่างให้เราเห็นค่ะ เมื่อใบที่แก่จัดก็จะให้ความด่างที่สวยงามเลยค่ะ การใช้ดินปลูกของเรา เราก็จะใช้ กาบมะพร้าวสับผสมถ่าน แล้วก็ เป็นดินใบก้ามปูหมักค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกาบมะพร้าวสับ1ส่วน ถ่านอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นดินใบก้ามปูประมาณ 1ส่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันค่ะ ในตระกูลฟิโลเดนดรอนก็จะชอบความโปร่งค่ะ วัสดุดินปลูกต้องเป็นดินที่โปร่งมากๆเลยค่ะ เขาก็จะไม่ชอบความแฉะ จริงๆเขาก็จะเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นใบที่แก่จัด เขาก็จะให้ความด่างที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เขาจะชอบที่ร่มรำไรสักนิดนึงค่ะ เราจะปลูกเขาไว้ติดกับ ใต้ต้นมะม่วงค่ะ อันนี้แล้วก็จะมีสแลนพรางแสงให้เขาด้วยค่ะ ส่วนใบนี้ที่แตกๆก็น่าจะเป็นช่วงฝนตกค่ะ ลมเขาจะแรงนะคะ น่าจะ พัดแล้วก็ตีกับต้นมะม่วงค่ะ การเจริญเติบโตเขาก็จะเป็นแบบไม้เลื้อยค่ะ ที่มีรากอากาศ เราก็ควรหาเสาไม้มาปักให้เขาค่ะ นี่ก็เป็นเสาไม้ที่เราทำเองค่ะ เราจะใช้ กับมะพร้าวสับค่ะ นำมาพันกับไม้ค่ะ แต่ตอนนี้เสาเราค่อนข้างที่จะสั้นไปแล้วค่ะ ต้น เขาได้รับน้ำฝนค่ะ ค่อนข้างที่จะโตแล้วก็พุ่งเร็วมากๆเลยค่ะ การให้ปุ๋ยของเรานะคะ เราก็จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยออสโมโคสค่ะ 3 เดือนครั้งพอค่ะ และเราก็จะให้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ต่างๆค่ะ นี้เพื่อ เพิ่ม สารอาหารต่างๆ แล้วก็ทำให้ ต้นฟิโลเดนดรอนพาไรโซกัดสีสวยด้วยค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ทำได้โดยง่ายค่ะ ด้วยการตัดข้อชำกับขุยมะพร้าวค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นไม้ประดับใบด่างที่ปลูกง่ายดูแลง่าย น่าเลี้ยง น่าสะสมอีกหนึ่งชนิดค่ะ